สวัสดีนะครับนะกับท่านผู้ชมที่ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับกับช่องเกษียณลุยเกษตรของครูสมพรนะครับวันนี้ ทางผมก็จะพาไป ไม่ได้พาไปชมสวนทุเรียนนะครับวันนี้นะจะพาไปใส่ปุ๋ยยาง นะครับนะซึ่งไปซื้อ ปุ๋ยกันเมื่อเช้านี้แล้วก็เตรียมเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะเข้าไปใส่นะครับวันนี้ที่ปุ๋ยที่เราใช้นะครับก็เป็น ตัวนี้นะครับ นะ เป็นปุ๋ยตัวนี้นะครับ เป็น28 20นะครับก็เป็นการเร่ง ต้นแล้วก็เร่งน้ำยางด้วยนะครับเพราะกล่าวว่าเดี๋ยว แล้งนะครับตอนออกพรรษาตรงนี้จะเปิดหน้านะครับและการเปิดหน้านั้นก็คงจะทำคลิปให้ดูอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าที่สวนยางนะครับสวนยางของเรา ตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4 ไร่กว่าๆนะครับ4 ไร่กว่าๆยางก็อยู่ตกแล้วประมาณสัก400ต้น นะครับ นะยางก็ สมบูรณ์มั่งไม่สมบูรณ์มั่งนะครับ นะ ปุ๋ย นะครับ เราทิ้งไปปลูกตอนปลูกแล้วก็ทิ้งไป นานพอสมควร นะครับ3 ปีที่ไม่ได้ใส่ยางไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับก็ทำให้มันแกร่งนะครับ วันนี้ก็มีลูกน้องมาช่วยใส่ด้วย ไหนดูหน้าหน่อยสิครับลูกน้องนะครับ <laughs> เขินกันทั้งสองคนเลยนะครับวันนี้วันหยุดใช่ไหมครับวันหยุด นะครับก็มาหารายได้พิเศษกันนะครับ เปิดหน้านะครับก็ต้นก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ต้นก็ใหญ่พอสมควรนะครับที่จะสามารถเปิดได้นะครับ ของเราตรงนี้นะครับ ก็บริเวณทั่วๆไปนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะไปใส่ปุ๋ยมานะครับ ทั้งหมดด้วยกันก็4ถุงนะครับ4ถุงก็200 โลนะครับนะก็ฝน ตก นะครับตกปรอยๆถือว่าดีมากเลยนะครับกับการใส่ปุ๋ยนะครับพอโรยปุ๋ยไปแล้ว น้ำช่วยซะลงไปนะครับลงไปก็จะทำให้ ปุ๋ยละลายลงสู่ต้นไม้ได้เต็มที่ นะครับแต่ถ้าเราใส่ตอนที่ไม่มีฝนนะครับไม่ชื้น นะครับ มันก็จะระเหยหมด นะครับนั้นวันนี้ถือว่าดีนะครับเราก็เลย จากที่พี่ใส่ปุ๋ยของ ยางนะครับ ยางนี้ก็ปลูกมาแล้วนะครับก็ตอนนี้เข้าปีที่8ละปีที่8นะครับ ก็น่าจะกรีดได้แล้วนะครับกรีดได้แล้ว แต่ยังไม่ 100% นะครับยังไม่ทุกต้นนะครับแล้วคลิปนี้นะครับคลิปนี้นะครับคงมีเพียงเท่านี้นะครับนะเป็นการใส่ปุ๋ยยางเท่านี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ